ที่รัฐสภาในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรครั้งที่ 8 สมัยสามัญประจำปีครั้งที่ 1 ที่มีนายสุชาติตันเจริญรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่ 1 ทำหน้าที่ประธาน การประชุมโดยนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์สสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคก้าวไกลได้ตั้งกระทู้ถามสดด้วยวาจาต่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเกี่ยวกับปัญหาเศรษฐกิจปากท้องทั้งนี้นายสุชาติได้แจ้งว่านายกรัฐมนตรีแจ้งทางสภา ว่าติดภารกิจจึงได้มอบหมายให้นายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังมาชี้แจงแทนแต่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้มีหนังสือแจ้งมาว่ามอบหมายให้นายสันติพร้อมพันธ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังมาชี้แจงแทน ปรากฏว่านายสันติมีหนังสือแจ้งว่า มาติดภารกิจไม่สามารถตอบกระทู้ถามสดด้วยวาจาได้ทำให้นายพิธาลุกขึ้นขอหารือกับประธานที่ประชุมว่าประสิทธิภาพในการทำงานของรัฐสภาเรื่องกลไกการถามกระทู้โดยข้อบังคับที่ 151 ระบุ ให้นายกรัฐมนตรีต้องเข้าร่วมประชุมสภาเพื่อตอบกระทู้ด้วยตัวเอง ยกเว้นมีเหตุจำเป็นและแจ้งเหตุจำเป็นนั้นต่อประธานและให้กำหนดว่าจะตอบได้เมื่อใดเมื่อข้อถามว่า นายกรัฐมนตรีและ2รัฐมนตรีให้คำตอบว่าอะไรจึงไม่สามารถมาตอบกระทู้ตนได้ และข้อบังคับที่ 156 ระบุว่ากระทู้ถามสดด้วยวาจาต้องเป็นเรื่องสำคัญที่อยู่ในความสนใจของประชาชนเป็นเรื่องเร่งด่วนและเรื่องที่มีผลกระทบเป็นวงกว้างต่อประชาชนตนจึงอยากสอบถามเรื่องวิกฤตเศรษฐกิจที่ฟุ้งเฟ้อเรื่องค่าครองชีพผันผวนรายได้ที่หดหายวิกฤตพลังงานและวิกฤตอาหารเป็นเรื่องที่คนเดินดินกินข้าวแกงกำลังรออยู่แต่จะทำอย่างไรให้สภามีประเพณีใหม่เวลาถามแบบนี้ต้องมีนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีมาตอบเพราะตนเป็นสสมา4 ปีก็ยังไม่เคยเห็นนายกรัฐมนตรีมาตอบเรื่องที่ตนถามนั้นอยากให้นายกรัฐมนตรีมาตอบเพราะจะให้รัฐมนตรีคนหนึ่งคนหนึ่งมาตอบคงไม่ได้เนื่องจากเกี่ยวพันหลายกระทรวงตนฝากถึงนายกรัฐมนตรีว่าหากมีเหตุจำเป็นต้องอธิบาย ว่าสาเหตุที่มาไม่ได้เพราะอะไร แค่ตอบว่าติดภารกิจสำคัญนั้นไม่ใช่คำตอบที่ชัดเจนและควรแจ้งมาด้วยว่าจะสามารถตอบกระทู้ของสสได้วันไหน จากนั้นนายสุชาติกล่าวว่าตนเข้าใจดีเพราะตลอดระยะเวลาก็เห็นว่าตนเตือนรัฐบาลตลอดว่าให้ความสำคัญกับการประชุมสภาโดยเฉพาะวันพุธและวันพฤหัสบดีควรเว้นว่างนัดหมายควรเตรียมพร้อมสำหรับสภากระทู้ถามสดด้วยวาจาเป็นกระทู้เร่งด่วนที่ยื่นช่วงเช้าและเป็นเรื่องเร่งด่วนที่มีผลกระทบต่อประเทศชาติและประชาชนทั้งนี้ในหนังสือนายกรัฐมนตรีไม่ได้แจ้งว่าจะมาตอบกระทู้ดังกล่าวเมื่อใด แต่แจ้งมาเพียงขอเลื่อนตอบและมอบหมายให้รัฐมนตรีคนอื่นมาตอบแทน ที่ผ่านมาผมได้ท้วงติงไปหลายครั้ง การมอบหมายคราวที่แล้วผมได้ท้วงติงรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยไปว่าสักแต่มอบต้องถามผู้รับมอบด้วยว่าพร้อมหรือไม่พร้อมผมอยากฝากตัวแทนรัฐมนตรีที่อยู่ในสภาตอนนี้แม้ข้อบังคับสภาจะไม่สามารถบังคับรัฐบาลได้แต่ก็เป็นการให้เกียรติซึ่งกันและกันจึงอยากฝากถามรัฐมนตรีไปถึงนายกรัฐมนตรีว่าขอให้ผู้ที่ประชุมครม.เตือนนายกกันหน่อยว่าสภามีข้อบังคับข้อที่151ควรให้เกียรติซึ่งกันและกันนายกรัฐมนตรีควรมาตอบเองหากติดภารกิจต้องมอบหมายให้บุคคลใดที่สามารถมาตอบได้ดังนั้นเรื่องการมอบหมายขอกำชับอีกครั้งว่าการมอบหมายอย่าสั่งเหมือนทหารคือสั่งไปแล้วถือว่าจบกันนั้นไม่ใช่แต่ขอให้สั่งเหมือนนักการเมืองหน่อยสอบถามกันหน่อยว่าว่างหรือไม่มาตอบได้หรือไม่แบบนี้ถึงเรียกว่ามอบหมายแต่มอบหมายแล้วไม่มีคนมาตอบถือว่าไม่ได้มอบหมายขอฝากนายนิพนธ์บุญญามณีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเรียนนายกรัฐมนตรีด้วย